เฮ้ย เดี๋ยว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 คลิปนี้ผมได้มาลองเล่นแบบ Tower Defense คนไทยที่บอกเลยว่าระบบเนี่ยแปลกใหม่สุดๆ จะเป็นไง ไปดู โอเคผมก็ในวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราอยู่กันในเกม Anime Guardians นั่นเองนะครับซึ่งเห็นกันว่านะครับว่าเป็น map คนไทยนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น map Tower Defense ที่หลายหลายคนเนี่ยก็บอกว่าระบบเนี่ยแตกต่างกับ Tower Defense อื่นๆนั่นเองนะครับพวก mechanic อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็ผมคิดว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะ ก็ในวันนี้เนี่ยได้มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับซึ่งเข้ามาเนี่ยผมได้ตัวอะไรไม่รู้มานะผมนี่นี่ครับชิเกรุนะครับเวลหนึ่งร้อยด้วยและเหมือนจะมี trade เนี่ยที่ดีที่สุดด้วยนะครับ อันนี้เห็นเขาว่าแจกผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เอาไว้เริ่มต้นไหมแบบเล่นต้นเกมอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเอามาเล่นก่อนได้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับอ่าซึ่งเข้ามาเนี่ยหน้าล็อบบี้เนี่ยก็โอ้ดูดีเลยนะครับมีแบบว่าเป็นเหมือนอ่าประตูวัดญี่ปุ่นไหมนะครับเป็นโซนต่างๆนั่นเองนะครับเป็นวงกลมอย่างนี้อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเรามาสำรวจ map กันหน่อยดีกว่านะว่าแต่ละโซนเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะเราก็อย่างแรกเลยนะครับที่เราเข้าทุกเกมมาเราก็ต้องไปที่ summon ก่อนใช่ไหมล่ะอ่าตัวนี้มีเอ็กคานอโอเค สวัสดีครับอ่าตอนนี้นะครับมี banner อยู่สาม banner มี special event และก็ summer อ่าซึ่ง special ก็ใช้ gem นะครับน่าจะเป็นปกตินะก็คืออันนี้น่าจะเป็น banner ปกตินะครับ triple banner แล้วก็อีเวนต์ก็น่าจะใช้เป็นอ่าในส่วนของ currency ที่เป็นอีเวนต์ไหมน่าจะต้องไปเล่นโหมดต่างๆนะครับ Moon Knight อ่าแล้วก็มี summer นะครับใช้เป็นลูกบอลอย่างนี้เลยนะครับอุ้ยมีกาเชียคุตาด้วย เฮ้ย <laughs> อนิเมะมันเพิ่งออกมาไม่ใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> ไวมากนะครับสำหรับเกมนี้เออโอเคเอ้ยผมว่าน่าสนใจนะครับเรื่องโมเดลตัวละครอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้เหมือนเลยนะโอ้ดูดีเลยนะครับอุ้ยอันนี้ผมว่าดีนะครับสำหรับโมเดลนี้โอ้ผมชอบเลยว่ะมันรู้สึกว่ามีความไม่เหมือนใครไหมรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนลายเส้นการ์ตูนเลยนะครับทั้งที่อยู่ใน Roblox นะเอ้ยเอออันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับพวกโมเดลต่างๆเนี่ยมันจะไม่แบบดูหยาบดูแข็งใช่ไหมเนี่ยมันจะดูแบบมีความละมุนละมุนนะครับสำหรับพวกโมเดลต่างๆเออผมว่าอันนี้น่าสนใจนะอ่า summon ก็ เออ gem ผมก็ไม่มีเลยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับจากที่ทุกคนเล่นเกม Tower Defense ทุกเกมนะครับผมบอกเลยว่าเราต้องใส่โค้ดนี่ครับด้านขวานี่ครับสีม่วงๆตรงนี้คือโค้ดอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่โค้ดนิดนึงแล้วกันอัปเดตสิบสี่ได้อะไรบ้างเนี่ยต่อไป sorry for delay นี่น่าได้ของเยอะนะโอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยปะเนี่ยโอ้แจกเยอะมากนะครับแนะนำผู้เล่นใหม่เนี่ย <laughs> ผมว่าเล่นง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ลองมาเล่นดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบเบื่อเบื่อเกม Anime Tower Defense ต่างๆไปแล้วนะครับก็มาลองได้อ่าชิบุย่าอีเวนต์โอเคสเต็กโอเคน่าจะเอาไว้ใส่แบบใส่เพิ่มเวลไหมอ่าโอเคหมดอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยมีใช้อยู่ได้แค่สี่โค้ดเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับโอเคก็ไหนๆเราก็ได้อ่าตังได้อะไรมาแล้วมาขออนุญาตสุ่มนิดนึงแล้วกันนะครับสุ่มให้หมดเลยนะครับทุกตู้เลยผมได้ currency ทุกแบบมาเลยนะครับอ๋อนี่สามารถสุ่มแบบเฮ้ยสามารถสุ่มได้ทีละร้อยเลยนะครับอ่ะตานสุดที่ทีละร้อยโอเคจัดไปเลยไป โอเค โอ้โหโว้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 เฮ้ยเฮ้ย mythic ไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยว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  โอ้โหร้อยลูกตรงนี้ไหมนี่ sell นี่ครับ โอเค sell rarity ขายตัว rare ไว้หมดเลยแล้วกัน เรียบร้อย โอเค เป็นระบบของ คิว แอล นี่ครับเอ้ยบูมาเนี่ยตัวทำตังค์ไหมชัวร์เลยอะไรอีกสี่พันหกเนี่ยครับ ลองดูว่า จะได้กี่โลเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสองนี่ครับผมสี่พันหกสุดท้าย ขอ mythic หน่อยได้ไหม เอามาให้แต่โอ้โหโอ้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  โอเคครับผม เกลือ นี่ครับ ไม่ <laughs> เป็นไร เรายังมีอีกหลายอันอ่าเรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ มีอยู่หมื่นหนึ่งนี่ครับ มันไม่ใช่ currency moonlight นี่หว่า มันคือเห็ด อ่า สุ่ม summer ก่อนแล้วกันนะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอร้อง โอ้โห เกลือ เกลือล้วนๆนะครับ โอเคไม่เป็นไร มาต่อที่หน้าทางเข้า banner ตรงนี้ผมเห็น gacha artifact wheel spin skin wheel โอ้โห มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย gacha artifact เอาไว้ทำอะไร อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ อ๋อ เอาไว้แบบว่า อ่าโอเค ผมเข้าใจแล้ว มันเอาไว้เป็นเหมือน stat เพิ่มเติมนะครับ แบบอารมณ์เหมือนใส่อุปกรณ์อะไรอย่างงี้ไหม artifact อะไรเงี้ยครับผม feel น่าจะประมาณนั้น โอเค ซึ่งโอ้ใช้ห้าร้อย gem เองโอ้น่าจะเก็บ gem มันไว้สักนิดหนึ่งอุ้ยตรงนี้ wheel spin โอ้โห มีโอกาสได้ครับก็โอเค ตรงนี้น่าจะเป็น daily spin สามารถสุ่มได้ เอ้ย สุ่มได้เลย สุ่มฟรีหรือเปล่า <laughs> น่าจะฟรีไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคเอ้ย มีแบบว่าคาฟกาผ่านแล้วแบบเอาไปรวมกันเป็นตัวไหมโอเค ใช้ สองร้อยห้าสิบ mythic coin สองร้อย trade reroll สองแสนห้าหมื่น gem สองแสนห้าหมื่น coin แล้วก็ ยี่สิบห้าคาฟกาผ่าน อุ้ยโหระบบนี้แปลกใหม่มากเลยนะระบบ spin เงี้ย feel แบบเหมือนเกมกาชาในมือถือเลยไหมแต่ว่าในพวก Anime Tower Defense ต่างๆผมเห็นไม่ค่อยมีใครทำกันนะ เอ้ย เออ นี่น่าสนใจนะครับ เอามาดูที่ skin wheel โอเค อันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ Jeder Sit Agnes โอ้โห ชื่อตัวอะไรไม่รู้เนี่ย โอเค Daily Spin มีอะไรให้เรียนรู้เยอะเลยนะครับสำหรับแบบนี้ โอเคเฮ้ย ตรงนี้มีอีเวนต์ด้วยนะครับผมข้างหน้ามี Tower Adventure นี่เป็นแบบโหมด Tower อะไรอย่างงี้ป่ะอ๋อแล้วกดรับ quest อะไรมาไม่รู้ เอ้ย quest เหรอ อะไรเนี่ย รับ เอ็น พี ซี มาหรือเปล่า ได้ quest อะไรมาไม่รู้เนี่ยครับ <laughs> ยูตาตรงนี้นะครับ และด้านขวามีโจโจ้อีเวนต์อุ้ย มีโจโจ้อีเวนต์ด้วย โอเค มี matchmaking มี โอเค โอ้โห Limited Time Event อ่า โอเค แล้วตอนนี้นี่ครับ ข้างบนมีลักนาโอ้ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย <laughs> Exclusive Event ลักเนี่ย ลักนาแคสเตไลท์มัชลูมรัดโกโจชิบุย่าอีเวนต์โอ้โห มี เรียกได้ว่าอีเวนต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ อือหือโอ้ใครที่แบบว่าเบื่อเบื่อเนี่ยมาเล่นได้เลยนะ มีอะไรทำเยอะแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าต้องเรียนรู้อีกเพียบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่จุดอื่นๆกันหน่อยดีกว่านะครับ ตรงนี้มี Allies คืออะไรเนี่ย อีเวนต์ซองจินวูเหรอ อุ้ย โอ้ โมเดลเท่มาก โอ้โมเดลโคตรเท่เลย เฮ้ยโอ้ยผมว่าโมเดลดูดีมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็มี สองตัวแรกนะครับ ก็คือเบลูแล้วก็อีควิสวิโมเดลเท่จริงอันนี้ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ เออเท่มากนะครับ ตรงนี้มี market โอ้ยอะไรเนี่ย laboratory ฮะ มีเข้าแลบเอาไว้แบบทำอะไรอ่ะ อ๋อ สามารถย่อยเป็น reroll เหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ เออเป็นแบบพวกตัว shiny ไหม ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เป็น market นะครับ เข้ามาเนี่ย night market คืออะไรเนี่ย looking for unit โอ้ โอเค สามารถมาแลกเป็นตัวละครต่างๆได้ อุ๊ย โอเค ซึ่งไม่รู้ว่าโทเค็นเนี่ยหาจากไหนนะครับตรงนี้มีอลูคาร์ดอู้ อะไรเนี่ย อ๋อ นี่ใช้เงินในการแลกนะครับ อ่า น่าจะเป็นแบบของ อีโวต่างๆ อะไรพวกนี้ไหม หรือแบบนี่มี trade reroll ไว้แลกด้วยนะครับ Rune Store Event อ๋อ โอเค สามารถเอาไอ้ currency ที่เป็นดวงดาวเนี่ยมาแลกได้ โอ้ เยอะมากนะครับ ระบบเกมนี้ โอเค อ่ะ นี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วผมยังไม่ได้เข้าไปลองรีวิว gameplay เลยนะครับอ่ะมาดูที่อัปเกรดกันหน่อย ตรงนี้มี stat reroll โอ้ก็ stat reroll ธรรมดานะครับ evo ก็สามารถ evo ของตัวละครต่างๆได้นะครับโอเค ตัวผมน่าจะ evo ไม่ได้ ด้านข้างนี่มี unit trade โอ้โอเค เอาของมาแลกนะครับ เป็นตัวมี trade อ่ะสุ่ม trade reroll ตรงนี้นี่ครับ อะไรวะเนี่ย Excalibur โอ้โห ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า แล้วทำไม โกผมไม่ออกอะเออด้านขวาตรงนี้มีอะไร มี craft นะครับ เอาไว้ craft แบบของ evo นะครับ อืม โอเค อ่ะ น่าจะหมดแล้วไหมสำหรับล็อบบี้นะครับ วนกลับมาที่ summon แล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูที่ ยู ไอ ด้านข้างหน่อยดีกว่า อีเวนต์ตรงนี้ อีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์เอ้ยไม่ใช่ อีเวนต์ใหม่ อีเวนต์ summer อ่ะที่เราเอาไว้แลกเป็น เอาไว้สุ่ม banner นั่นเอง โอเค ประมาณนี้ อุ๊ย อะไรเนี่ย summer capsule โอ้ เรียกได้ว่ามีอะไรทำเยอะจริงๆนะ โปรไฟล์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ quest ก็คือ quest นั่นแหละ ส่วน Battle Pass อันนี้มีโอกาสได้ยูตะเหรอทำไมถึงเอามาเป็นหน้านี้ อ่าโอเคได้ยูตะนะครับ ถ้าเกิดเวลห้าสิบอ่าโอเค รีวิวหน้าล็อบบี้กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นในโหมดต่างๆหน่อยดีกว่านะครับไปโอเคตรงนี้มี play เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะไปที่ไหนนะ โอเค ลอง play ดูนะครับ Play Portal Portal Story โอเค โอเค ตรงนี้ ตอนนี้มีสี่ map นะครับ Last Village Hollow Land Monster City แล้วก็ Academy Demon โอเค ไปลุยนะครับ โอเค อ่ะลองดูนะครับ Last Village Act หนึ่ง Teleporting อ่า มีหน้าโหลดอย่างนี้ด้วย โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็จะมีให้โหวตสตาร์ด้านขวานี่มี Unit Manager Modifier Card แล้วก็ Ability Manager เหมือน Tower Defense ทั่วไป โอเค กด yes เลย ให้ตังมา ห้าร้อย นะครับ เริ่มเกมศัตรูมาจากทางไหนเอ่ย นี่ใช่ไหมเนี่ย มีรูปหัวกะโหลกบอกด้วยนะครับ อ่าลองวาง เอมิเดียนะครับ กด skip ไปเลย เดี๋ยวเราปรับ auto skip ไปเลยดีกว่า Toggle Unit Visibility โอเค Auto Convert Unit Enemy โอเค เหมือนจะไม่มีคูณสองคูณสามนะครับนี่เป็นแบบอ่าเกม pace เดียวนะครับ ก็คือแบบเล่นตามความเร็วเกมไปเลยนะครับ วินี่ <laughs> มาเราดูพระเอกเราเนี่ยครับที่ได้จากผู้เล่นใหม่นะครับ ตัวนี้ โอ้ดู damage สองหมื่นหกโอ้โห แล้วดูเอมิลี่ผมร้อยเจ็ดสิบวิ ยู ไอ เนี่ยดูดีมากเลยนะครับ โอเค โอ้ ดูง่ายด้วยนะ damage total damage เอส พี เอ lane โอเค passive มาดู passive ดีกว่า overpower stat ทุกการโจมตี unit นี้มีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะทำ damage หนึ่ง billion ใส่ศัตรู โอ้โห แม่งโกงยังวะ เดี๋ยว นี่มันตัวแจกจริงไหมเนี่ย แต่ว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็โคตรยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือแบบได้ลุ้นอ่ะ เออ เผลอๆตีบอสทีเดียวโป้ง ตายนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ระบบเกมเนี่ยก็เหมือน Tower Defense ทั่วไป โอ้ยแล้ว map เนี่ยเรื่องแสงเงาเนี่ยผมว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ ชิลนี่ครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะเกมนี้บอสออกมาแล้ว ทีเดียวพอนี่ครับ ชิวๆตู้มเรียบร้อยตาย โอเค เล่นตานึงเนี่ย ใช้เวลา หนึ่ง นาทีกว่านะครับผม โอ้ยก็แป๊บเดียวนะครับ ได้เงินได้ gem แล้วก็ได้ซุปนะครับ เอาไว้น่าจะแบบเอาไว้เพิ่ม เอ็กซ์ พี ตัวละครอ่ะเดี๋ยวลองกลับล็อบบี้ผมว่าเราลองไปดูที่อีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับ พวก story อะไรเนี่ยจะน่าจะแบบปกติทั่วไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับมาที่ล็อบบี้แล้วเดี๋ยวเราไปลองดูอีเวนต์กันเลยดีกว่าว่า mechanic อีเวนต์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจกันไหมโอ้ดีเลยนะครับ เป็นอัปเดตปัจจุบันด้วยนะครับชิบูย่าอีเวนต์มาลองดูนะครับโกโจ matchmaking ดีไหม <laughs> หรือว่าเราลุยเดี่ยว matchmaking ดีกว่า โอเค ต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไปด้วยนะครับ ถึงจะ matchmaking ได้อ่าโอเคพอเข้าใจได้นะครับ โอ้ของที่ได้โอกาส โอ้โห เยอะมากนะครับ อ่ะลองลุยเดี่ยวกันเลยดีกว่านะครับผมรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่น่าจะเล่นไหวนะครับ แต่ก็ลองดูนะครับมาดูระบบต่างๆนะครับในอีเวนต์โอเคผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วในเกมเนี่ยมีให้เลือกด้วย normal fast wave หรือ super fast wave โอเค ขออนุญาต normal ไปก่อนแล้วกัน <laughs> คิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับโอ start โอเคโอ้ย map นี้สวยนะเนี่ยอุ้ยสวยเลยนะครับสำหรับ map นี่ก็เป็นชิบูย่านะครับจากจูจูสึไคเซนใช่ไหมอุ้ยผมเล่นตาเดียวเวลห้าเลยเนี่ยศัตรูมาทางไหนทางนี้โอเค แล้วก็อ่าบ้านเราอยู่ทางไหนบ้านเราอยู่นี่อ่าโอเค ลองดูนะครับอืมได้ตังค์เริ่มต้นมา หกพันนะครับโอเค ขออนุญาตวางตัวไปเลยนะครับเลือดแสนเจ็ด oh my god ไหวไหมเนี่ยตัวเริ่มต้นเราเฮ้ยมันตีเข้านะครับทำเป็นเล่นไปนะ แต่ว่าตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยสามารถตีเข้านะครับโอ้แต่ผมว่า late late game เนี่ย wave <laughs> หลังๆน่าจะไม่ไหวแน่เลยว่ะบูมาสามารถวางได้ตัวเดียวอยู่แล้ว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ damage เก้าหมื่นเลือดศัตรูปาไปหกแสนนี่ครับโอ้โหโอ้ยตายหมดแล้วเฮ้ยไม่แน่นะ อาจจะไหวก็ได้นะครับผมว่าไม่ไหวหรอก <laughs> จริง ตัวเริ่มต้นนี่ครับไม่ไหวจริงนี่ครับแต่ว่าสามารถเอามาเล่นก่อนได้ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ต้องเอาตัวเนี่ยไปหาพวกตัว meta ตัวอะไรก่อนนะครับถ้าจะเล่นอีเวนต์ใหม่นะผมแนะนำอืมโอเคเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้กันก่อนละกันนะครับคิดว่าไม่น่าไหวแล้วโอเคครับผมมากันต่อไหนดูซิมีอีเวนต์อะไรให้ลองอีกไหมโจโจ้อีเวนต์ลองดูสิครับว่าจะเป็นยังไงซิลบอลัน X หนึ่ง teleporting มาแล้วโอเคอุ้ยเดี๋ยวนะ มีสองทางโอ้โหด่านนี้มีสองทางนี่ครับเฮ้ยแต่ map เนี่ยเอ้ยผมชอบ map มากเลยพวก map โมเดลต่างๆเนี่ยผมว่าเขาทำมาได้ดีมากเลยนะเออแต่โอ้โหสองทางเล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอดูอ่าศัตรูที่ออกมาหน่อยดีกว่า Black Maw โอ้ยดูโมเดลศัตรูก็เท่เลยนะโมเดลทำดีมากนะครับเกมนี้ต้องให้เครดิตเขาเลยนะครับเลือดสามแสนสี่เฮ้ยทำไมมันเยอะกว่าพอๆกับด่านชิบูย่าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ map อื่นกันด้วยดีกว่าโอเคผมมาต่อ Exclusive Event ตรงนี้แลกหน้าโอเคมาต่อนะครับ Exclusive Event แลกหน้าตรงนี้น่าสนใจมากนะครับเข้าไปเลยดีกว่า Event เนี่ยมีให้ทำเยอะจริงๆนะเกมนี้ Frontline Command อู้วันนี้มีให้เลือกเหมือนกับด่านชิบูย่าเลยนะโอ้แล้วดูที่ map โอ้โหผมชอบมากเลยว่ะเกมนี้แม่ง map ทำดีมากนะครับดูดิแล้วก็มีทางเดียวใช่ไหมอ่าก็คลิปนี้ผมก็คือเหมือนมารีวิวนี่ครับมานั่งดูระบบต่างๆของเกมนะโอ้โหมาถึงเลือดบอสร้อยหกสิบล้านโอเคแต่ว่ามันเดินช้ามากเลยเนี่ยนี่มาจากเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องแลกหน้าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาจากเรื่องอะไรอ๋อนี้โอ้โหโมเดลเอ้ยโมเดลทำดีมากเลยครับพวกเอฟเฟกต์ visual ต่างๆเนี่ยดูดีมากเลยนะโอเค เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  มีแลกหน้ามาตีอย่างนี้ด้วยเอ้ย โอ้โหย เฮ้ยอันนี้โอ้ยนี่แปลกมากนะครับ คืออะไรเนี่ย feel เหมือนดูอนิเมะอยู่เนี่ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้เฟี้ยวครับเฟี้ยวเฟี้ยวมาก มีตัวละครแลกหน้าออกมาตีอย่างนี้เลย เท่ว่ะ โคตรเท่อะนี่ครับจะเหมือนจะแบบวิ่งตามทางไปด้วยนะครับ แบบวิ่งสวนกันเลยนะครับ ยืนตีอย่างนี้เฮ้ยผมไม่จำเป็นต้องวางตัวเลยไหมเนี่ย เดี๋ยว มีผมไปทำไมวะเนี่ย น่าจะเอาไว้แบบช่วยไหมอ๋อ โอเค เหมือนว่าแล็กหน้าเนี่ยจะตีเจ้าตัวกีเซลกิวซีไม่เข้านี่ครับ อาจจะต้องให้เราเนี่ยเป็นตัวเป็นคนที่จัดการตัวบอสตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเคอุ้ยน่าสนใจมากนี่ครับ ดูดิแล็กหน้าเราเนี่ยตีลูกน้องมันชิวๆเลยนะครับ ส่วนเราเนี่ยน่าจะต้องตีที่ตัวบอสมันนะครับเอ้ย อันนี้ดีแปลกใหม่นะครับ อันนี้แปลกใหม่จริงอย่างที่หลายๆคนบอกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีเวนต์อื่นกันหน่อยดีกว่า โอเคผมก็เรามาดูกันที่ raid หน่อยดีกว่านะครับ เห็นเขาบอกว่า raid เนี่ย แบบ อ่าตาลปัดมากนะครับ มีแบบอะไรแปลกๆเพียบเลยนะครับ นี่ด่านนี้เลยมั้งครับ Central Command ไหนลองดูดิ โอ้โห ของได้เยอะมากนะครับ Moon Knight เทดลีโล โอ้ เยอะจริง นี่ครับ อ่าลองดูดีกว่าโอ้โหต้องเวลสิบห้าขึ้นไป อ่าโอเค โอเค raid เนี่ยจะต้องเวลสิบห้าขึ้นไปหมดเลย อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์อีกสักอีเวนต์หนึ่งในการผมแอบเห็นไปอยู่ตะกี้หลบอยู่ด้านหลังอันนี้ใช่ไหม นี่นะครับ Mushroom Rush มีอะไรให้ทำเพียบเลยเกมนี้ เยอะมากโอเคตอนนี้เรามาอยู่ในเกมอ่านี่ก็มีให้เลือกโหมดเหมือนเดิมนี่ครับ โอ้ map อุ้ย ขอดู map หน่อยดีกว่าอุ้ยทำไมข้างล่างมันมีเหลี่ยมๆอะไรอย่างนี้วะเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นฟ้าๆไปหมดเนี่ยผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ อันนี้มันเหมือนเป็นเป็นแพลตฟอร์มอะไรไม่รู้นี่ครับโอ้แล้ว map เนี่ยเหมือนไอ้นี่เลยว่ะเหมือนไอ้เกาะลอยฟ้าในวันพีซอะ <laughs> โอเคบอสมาจากอ่าทางอุ้ยโอ้มีตัวละครอย่างนี้ด้วยน่ารักมากเลยครับมัดลูมคุงโอเคอุ้ยโอเค อันนี้ อันนี้คือแหวกไปเลยนะปกติจะเห็นแบบเป็นตัวละครอาศัตรูเดินมาน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างนี้โอ้นี่เป็นตัวน่ารักเลย โอ้โอเคนะครับอืมถือว่าทำมาได้ดีเหมือนกันนะครับในโมเดลแบบนี้โอเคอ่ะเราไปสรุปกันที่ล็อบบี้หน่อยดีกว่าโอเคผมก็หลังจากที่เราไปดูระบบต่างๆของเกมมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับใครที่แบบเบื่อง่ายอะไรพวกนี้ผมว่ามาลองเล่นได้นะระบบอะไรเนี่ยมีอะไรให้ทำแบบเยอะมากๆเลยผมว่าต้องลองจริงๆนะครับสำหรับเกมนี้โอเค ก็อาจจะต้องไปลองเล่นกันแล้วนะครับระบบเกมหลายอย่างเนี่ยเพียบนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะว่าเกมนี้เป็น map ของคนไทยนั่นเองก็ลองมาสนับสนุนมาลองเล่นกันได้นะสำหรับ Anime Guardians นั่นเองโอเคครับผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วก็คิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมโอเคก็ก่อนก่อนจากกันไปตอนนี้เรามี Discord Community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายนะครับผมตอนนี้เรามีเสื้อช่องเรานั่นเองนะครับผมนี้นะครับผมแฟตนะครับผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีตัวละครของเรานั่นเองนะครับแค่นั้นเลยนะครับอย่างอันนี้ผมก็แยกเสื้อแยกกางเกงเสื้อสีแดงกางเกงสีดำบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับผมไปซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เหมือนกันก็เลยคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด